สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาที่ บ่อเลี้ยงปูนาแล้วก็ปลากินพืชนะครับ ซึ่งล้อม กระเบื้องไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะปลูกพืชผลนะครับ รอบบ่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาวางระบบน้ำนะครับ มาดูการวางระบบน้ำของผมนะครับ ซึ่ง จะใช้ท่อนะครับ พี อี นะครับนี่นะครับ ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ ยี่สิบ มิล วางรอบเลยนะครับ แต่ว่า เราจะวางบนนี้นะครับ บนกระเบื้องนะครับ บนกระเบื้องนะครับ โดยการเจาะนะครับ ใช้สว่านเจาะรูนะครับ แล้วก็ใช้ลวดผูกนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันอยู่บน บนข้างบน ข้างบนขอบของกระเบื้องนะครับ เพื่อมันจะได้ สะดวกนะครับ การดูแลนะครับ แล้วก็อีกอย่างเวลาเราตัดหญ้านะครับ หรือเราเอาหญ้าออกนะครับ ข้างในนะครับ ถ้าเราวางไว้กับพื้นดิน โอกาสที่เราจะไปเกี่ยว หรือใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ไปโดนสายแตกหรือขาด มันก็มีโอกาสสูงนะครับ แล้วก็ ถ้าหญ้ามันหนาเยอะมันก็จะเข้ามา เลื้อยพันท่อแล้วก็ดึงออกยากนะครับ ดังนั้น เราก็จะ วางบนนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะวางบนนี้นะครับไปรอบเลยนะครับ โดยการเจาะลวดแล้วก็ผูกนะครับ ทีนี้เวลาเราจะ ต่อสายเราก็จะ เจาะรูตรงนี้แล้วก็ต่อสาย พี อี เล็กนะครับ อันเล็ก เขาเรียกท่อท่ออันเล็กนะครับ แล้วก็ใส่ลงมาที่ต้นไม้ได้เลยนะครับ หรือจะใส่หัวสปริงเกอร์ก็ได้แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ มันก็จะ ดูแลง่ายนะครับ แบบนี้มันก็จะสวยงามสะดวกนะครับ แล้วก็ มันไม่ไปเกะกะพื้นที่เรานะครับ ในการดูแลการจัดการก็ง่ายนะครับ อ่านี่คือรูปแบบนะครับ ซึ่งก็จะต่อเป็นแบบรอบเลยนะครับ จะแลนสายรอบนะครับโดยการดูดน้ำมาจากสระนะครับ อ่าแล้วก็จะต่ออีกเส้นหนึ่งลงไปตรงกลางเพื่อที่จะ ทำเป็นน้ำพุขึ้นมานะครับ ที่วางแผนเอาไว้นะครับ ให้มันมีออกซิเจนในน้ำนะครับ ก็พามาดูนะครับรูปแบบนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ เดี๋ยวดูกันนะครับผม ครับอันนี้เราก็เป็นทางเดินนะครับเราก็จะให้มันอยู่กับใต้พื้นนะครับ แล้วเราก็มาวัดเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ก็เจาะรูง่ายๆครับ นะครับ ผูกลวดเลยนะครับนี่ลวดก็ ตัดไว้แล้วนะครับ มันก็จะสวยงามนะครับเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยดี ใช้ครีมหมุนนิดนึงครับมันจะได้ แน่นหนาหน่อย เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เราก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ ท่านใดมีพื้นที่นะครับที่ว่างนะครับ ก็สามารถทำรูปแบบนี้ได้นะครับมันก็จะดี นะครับมี แหล่งอาหาร ทุกอย่างนะครับเลี้ยงได้เลยในนี้นะครับกบ หอยปูปลา ได้หมดนะครับ เนี่ยเราก็ปลูก พืชผลได้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้แน่นหน่อยก็ตรงนี้อีกรูหนึ่งก็ได้ครับ โอเคนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเราก็เดินไปให้รอบเลยนะครับ เดินไปให้รอบเลยนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวถ้าทำเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับผม
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ